นี้น้องอ้อนมีรถเก๋งนะคะ Hatchback ห้าประตูนะคะ เป็นเครื่องยนต์ หนึ่งจุดสอง ลิตรนะคะ มาฝากกันเลยสำหรับรุ่น เจ็ดหมื่นห้าพัน โลเท่านั้นนะคะ รถประมาณ สี่ ปีนะคะ เฉลี่ยแล้ววิ่งต่อปีเนี่ยไม่ถึง สองหมื่น กิโลนะคะสวัสดีค่ะ วันนี้มาพบกับน้องอ้อนนะคะ ที่มงคลคาร์เซ็นเตอร์ Channel ค่ะ วันนี้ขยับเข้ามาใกล้ๆค่ะ คุณผู้ชมค่ะมาดูโปรโมชั่นดี โปรโมชั่นเด็ดกับทางมงคลคาร์เซ็นเตอร์ของเรา วันนี้น้องอ้อนมีรถเก๋งนะคะ Hatchback ห้าประตูนะคะ เป็นเครื่องยนต์ หนึ่งจุดสอง ลิตรนะคะ มาฝากกันเลยสำหรับรุ่นนี้เองนะคะ บอกได้เลยว่าคุ้นหน้าคุ้นตากันเป็นอย่างดีเลยค่ะสำหรับ Toyota Yaris หนึ่งจุดสอง J เกียร์ออโต้ปี สองพันสิบเก้า นะคะ คันนี้นะคะได้รถสวยมือเดียวออกห้างป้ายแดงมาเลยจ้ะคุณผู้ชมขานะคะ เป็นสีดำสวยๆเดิมๆแบบนี้เลยนะคะ รุ่นนี้เนี่ยคันนี้ไมล์น้อยนะลูกค้าขาเป็นรถปี สิบเก้า จริง แต่ว่าวิ่งน้อยนะคะ ปีหนึ่งวิ่งไม่เยอะเลยนะคะสำหรับรถคันนี้นะคะ ได้อะไรบ้างเดี๋ยวน้องอ้อนพามาดูกันสำหรับคันนี้นะคะ ความสวยความเดิมความกริบมีมาให้แน่นอน เริ่มกันก่อนเลยที่ด้านหน้าของเขานะคะ รุ่นนี้เองนี่เลยนะคะ ด้านหน้านะคะจะเป็นไฟแบบฮาโลเจนมาให้นะคะ Yaris เนี่ยเขาจะออกแบบสไตล์แบบว่าเป็นโฉบเฉี่ยวหน่อยนะคะ ถ้าเป็นตัวนี้เนี่ยจะเป็นตัวสไตล์ Hatchback ห้าประตูนะคะ ถ้ามองหารุ่นนี้อยู่เนี่ยคันนี้เองก็น่าเล่นเหมือนกันลูกค้าขานะคะสำหรับด้านหน้ากระจังหน้าโฉมหน้าโฉมนี้เลยนะคะ ปี สองพันสิบเก้า มาให้ มาพร้อมกับล้อแม็กค่ะ คันนี้ใส่แม็กจัดทรงมาให้แล้วเรียบร้อย ไม่ต้องไปแต่งเติมเพิ่มเติมนะคะ ในส่วนของล้อแม็กนะคะ ก็จัดมาให้แล้วสำหรับแม็กของเขาคันนี้ได้อะไรบ้างเดี๋ยวมาดูกันนะคะ นี่เลยสำหรับคันนี้รุ่นนี้เองนะคะ อย่างที่น้องอ้อนบอกไปว่าเขาใส่แม็กมาให้แล้วเรียบร้อยนะคะ คันนี้นะคะเป็นแม็กนี่ค่ะ สี่สิบห้า นะคะ อาร์ สิบเจ็ด คันนี้นะคะ ใส่แม็กมาให้เรียบร้อยแล้ว ดอกยางนะคะ ใช้งานได้ยาวๆนะคะ ไม่ต้องแต่งเติมเพิ่มอะไรมาให้นะคะ คันนี้ก็สวยครบจบเลยที่สำคัญรุ่นนี้เอง เป็นตัวเจอย่างที่บอกไปคันนี้นะคะ กระจกมองข้างนะคะ เป็นสีเดียวกับตัวรถเรียบร้อยแล้ว รวมไปถึงนี่เลยค่ะนะคะ มือเปิดประตูนะคะ ที่เป็นสีดำสนิทนะคะ เดี๋ยวน้องอ้อนเปิดให้ดูด้านใน ถ้าเป็นตัว J จะได้เบาะผ้าอยู่นะคะ นี่เลย คันนี้ก็เช่นเดียวกันนะคะ ได้เบาะผ้ามาให้ ภายในเป็นเบาะผ้านะคะ ทูโทนสองสีสีน้ำเงินแล้วก็สีดำตัดกันนะคะ คุณพ่อบ้านแม่บ้านหรือว่าเพิ่งเริ่มทำงานวัยนี้ก็ตอบโจทย์เหมือนกันลูกค้าขาในการใช้งานนะคะ เพิ่งทำงานได้เดือนสองเดือนสามเดือน อยากได้รถสักคันไว้ใช้งาน รุ่นนี้ก็เป็นอีกหนึ่งรุ่นที่น่าเล่นน่าซื้อน่าหาแน่นอนนะคะ ผ่อนง่ายๆสบายกระเป๋าค่ะกับรุ่นนี้นะคะ ก็สามารถ inbox เข้ามาสอบถามเพิ่มเติมได้ แต่ก่อนอื่นเราดูในส่วนของตัวห้องโดยสารด้านหลังนะคะ เพิ่มเติมได้เลยนี่เลยค่ะด้านหลังก็สวยๆกริบๆไม่แพ้กับด้านหน้าเลยทีเดียวนะคะ ก็จะเป็นเบาะผ้ามาให้เบาะผ้าข้อดีก็หนึ่งเลยไม่อมความร้อนนะคะลูกค้าขาเวลาเราจอดรถตากแดดอย่างเงี้ยเนาะ คันนี้ก็จะไม่อมความร้อนนะคะใช้งานได้ง่ายดูแลรักษาก็ง่ายนะคะตัวนี้ หรือว่าใครจะไปแต่งเติมเพิ่มเติมใส่เบาะหุ้มเบาะเพิ่มเติมตัวนี้ก็ทำได้เช่นเดียวกันนะคะแต่สำหรับคันนี้แล้วก็ มาแบบสวยๆเดิมๆมาให้เลยนะคะใส่แม็กจัดทรงมาให้เพิ่มเติมเท่านั้นนะคะแล้วก็ด้านหลังของเขาคันนี้อย่างที่บอกไปว่าเป็นตัว Hatchback ห้าประตูนะคะด้านหลังเนี่ยกว้างขวางแน่นอนค่ะเก็บของได้เยอะจุของได้เยอะเพิ่มพื้นที่การใช้งานก็ได้เยอะเช่นเดียวกันตัวนี้นะคะไฟของเขานี่เลยค่ะด้านท้ายนะคะ ก็จะเป็นเรียวยาวแบบนี้นะคะ รวมไปถึงไฟด้านล่างที่เป็นไฟทับทิมนะคะตัวที่ด้านล่างของเขาสองฝั่งตรงนี้นะคะ จะมีมาให้ครบเลยนะคะสีสวยๆนะคะคันนี้ได้สีดำนะคะดำสนิทเลยนะคะนี่เดี๋ยวน้องอ้อนเปิดให้ดูด้านในนะคะ นี่เลยค่ะสำหรับด้านในของเขาคันนี้เองนะคะกว้างนะใส่ของได้เยอะค่ะลูกค้าขาเหมาะกับการใช้งานนะคะหนึ่งเลยถ้าเรา ใช้งานในเมืองเองนะคะหรือว่าไปมหาลัยอ่ะเป็นนักศึกษาซื้อให้ลูกนะคะไปเรียนนะคะตัวนี้ก็ ใช้งานนะคะตอบโจทย์ได้กับการใช้งานเหมือนกันและอีกอย่างหนึ่งในรุ่นนี้เองไม่มียางอะไหล่นะลูกค้าขาแต่ว่าคันนี้เราใส่ยางอะไหล่แล้วก็เครื่องมือมาให้แล้วเรียบร้อยนี่นะคะได้มาครบนะคะปกติไม่มีนะแต่ว่าวันนี้คันนี้นะคะเราจัดมาให้แล้วนะคะใส่มาให้แล้วนะคะ ตัวนี้เอง เดี๋ยวน้องอ้อมจะพาไปดูด้านในด้วยว่าคันนี้ได้อะไรบ้างเป็นยังไงบ้างอย่างที่บอกว่าคันนี้นะรถสวยมือเดียวเดิมๆนะคะคันนี้กับเลขไมล์ที่น้อยๆนะคะวิ่งน้อยนะคะเป็นตัว J จริงแต่ว่าคุ้มค่าคุ้มราคาแน่นอนค่ะสำหรับโปรโมชั่นวันนี้แล้วก็ คันนี้เนี่ยสวยเลยนะคะ นี่ค่ะสตาร์ทง่ายนะคะใช้ง่ายใช้คล่องที่สำคัญประหยัดน้ำมันด้วย หนึ่งจุดสอง ลิตรนะคะมากับเลขไมล์นะคะ เจ็ดหมื่นห้าพัน โลเท่านั้นนะคะรถประมาณ สี่ ปีนะคะเฉลี่ยแล้ววิ่งต่อปีเนี่ยไม่ถึง สองหมื่น กิโลนะคะใช้งานน้อยมากค่ะตัวนี้รถสวยรถมือเดียวด้วยนะคะที่สำคัญสวยๆเดิมๆเดิมจริงไหมเดิมจริงหรือเปล่าเดี๋ยวน้องอ้อนจะพาไปดูด้านในนะคะในส่วนของ ห้องเครื่องของเขาและที่สำคัญคันนี้เป็นเกียร์ออโต้อย่างที่บอกไปนะคะระบบแผงประตูต่างๆตรงนี้เป็นไฟฟ้ามาให้แล้วเรียบร้อยนะคะนี่ค่ะ นี่เลยปรับไฟฟ้าแล้วทั้งหมดนะคะลูกค้าขานะคะใช้งานวิทยุ เอฟ เอ็ม เอ เอ็ม นะคะใช้งานได้ปกติเลยมาดูคันจริงมาชมคันจริงเพิ่มเติมได้และที่สำคัญเดี๋ยวไปดูห้องเครื่องนะคะเพิ่มเติมได้เลย ก็คันนี้นี่เลยนะคะ สำหรับห้องเครื่องด้านหน้าตัวนี้เป็นเครื่องยนต์เบนซินนะลูกค้าค่ะนะคะ สวยๆเลยค่ะ ห้องเครื่องด้านหน้าดูได้เลย ความสวยของเขาคันนี้นะคะ อย่างที่บอกแหละเครื่องยนต์ หนึ่งจุดสอง ลิตร ไม่ว่าจะใช้งานในเมืองเอง หรือว่าใช้งานนอกเมืองก็สามารถใช้งานได้ตอบโจทย์เช่นเดียวกันนะคะ ก็ขึ้นอยู่กับการใช้งานของลูกค้าเป็นหลักเลยว่า เอ๊ะ เราใช้งานประเภทไหนแบบไหนนะคะ แต่โดยรวมๆแล้วตัวนี้เองคันนี้เองก็เป็นอีกหนึ่งรุ่นที่น่าเล่นนะคะ เป็นหนึ่งในรุ่นที่อึดถึกทนนะคะ เครื่องโตโยต้าไม่ต้องห่วงเลยคุณลูกค้าขาและที่สำคัญช่างของเรานะคะ จะมีการตรวจเช็คนะคะ ก่อนส่งมอบทุกครั้งอยู่แล้วในส่วนของมงคลคาร์เซ็นเตอร์ของเรานะคะ เช็คละเอียดทุกครั้งอยู่แล้วในการส่งมอบก่อนที่จะถึงมือลูกค้านะคะ อย่างเช่นคันนี้เองนะคะ ก็เป็นอีกหนึ่งคันที่ความสวยความเดิมความกริบมีมาให้แน่นอนสำหรับตัวห้องเครื่องของเขาคันนี้นะคะ นี่เลย เป็นเครื่องยนต์นะคะ หนึ่งจุดสอง ลิตรได้ เกียร์ออโต้นะคะ ปี สองพันสิบเก้า ได้รถสวยมือเดียวออกห้างป้ายแดงที่สำคัญโปรโมชั่นวันนี้โอ้โหเด็ดมากๆเลยนะคะ เดี๋ยวน้องอ้อนจะมาแจ้งในส่วนของโปรโมชั่นและราคาไปพร้อมๆกันนะคะ ก็อย่างที่บอกแหละว่าเล็งไว้อยู่นะคะ ชอบอยู่นะคะ คันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งคันนะคะที่ น่าซื้อไว้ใช้งานนะคะ เป็นอีกหนึ่งคันที่ควรจะมีในบ้านเป็นรถเก๋งอีโคคาร์นะคะ ใครที่เพิ่งเริ่มทำงานได้หนึ่งเดือนสองเดือนเองนะคะ หรือว่ากำลังมองหารถเก๋งนะคะ สักคันไว้ใช้งานผ่อนงวดเบาๆเนี่ย คันนี้เองก็ตอบโจทย์เหมือนกันกับ Toyota Yaris หนึ่งจุดสอง J เกียร์ออโต้ปี สองพันสิบเก้า คันนี้นะคะ ราคาอยู่ที่ สามแสนแปดหมื่นเก้าพัน บาทค่ะ สามแสนแปดหมื่นเก้าพัน บาท ราคานี้เป็นราคาดีนะคะ โปรโมชั่นก่อนสิ้นปีนะคะ บอกได้เลยว่าวันนี้นะคะ สวยครบจบที่นี่แล้วนะคะ อยากได้แบบไหนโทรหาน้องอ้อนเลยนะคะ เอกสารไม่ยุ่งยากลูกค้าขา มีเพียงแค่บัตรประชาชนใบเดียวก็สามารถออกง่ายออกได้นะคะ เป็นเจ้าของรถได้ง่ายๆกับมงคลคาร์เซ็นเตอร์ของเราวันนี้น้องอ้อนต้องขอฝากรถเก๋งอีโคคาร์คันนี้ไปด้วยนะคะ ลูกค้าขาคันนี้คุ้มค่าคุ้มราคาแน่นอนสำหรับราคา สามแสนแปดหมื่นเก้าพัน บาท วันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนแล้ว อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe แล้วก็โทรหาน้องอ้อนนะคะ บ๊ายบาย